สวัสดีค่ะ เพื่อรักษาความปลอดภัยของบัญชี Google ของเรา หลังจากที่ทุกท่านได้ทำการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนไปแล้ว จะมีวิธีการในการลงชื่อเข้าใช้หลายวิธีการด้วยกันนะคะ ทั้งการกดใช่บนโทรศัพท์มือถือ หรือการรับรหัส เอส เอ็ม เอส ยืนยัน ผ่านมือถือของเรานะคะ นอกจากวิธีการเหล่านี้แล้ว ยังมีการใช้รหัสสำรอง และการใช้แอป Authenticator ในการลงชื่อเข้าใช้ด้วยค่ะ ในคลิปนี้เราจะสอนวิธีการใช้แอป Authenticator ในการรับรหัสยืนยัน ฟรี แม้โทรศัพท์ไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มีให้บริการทั้งใน Android และ iPhone นะคะ รวมถึงการตั้งรหัสสำรองด้วยค่ะ มาดูวิธีการใช้แอป Authenticator ในการลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ค่ะ มาดูในมือถือของเรานะคะ เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะคะ จากนั้น Search Google Authenticator หน้าตาแอป Google Authenticator เป็นแบบนี้ค่ะ กดดาวน์โหลดเข้าสู่โทรศัพท์ของเรานะคะ หลังจากโหลดแอป Google Authenticator ในโทรศัพท์มือถือแล้ว ก็มาตั้งค่าแอป Authenticator ให้ลิงก์กับบัญชีของเรานะคะ วิธีการมีดังนี้ค่ะ หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบ Google เรียบร้อยแล้ว เข้ามาที่ Account ค่ะ เลือกที่ความปลอดภัยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ในส่วนของการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนที่เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว เลือกที่การยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนค่ะ ระบบอาจให้กรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง ในเมนูการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ในส่วนของเพิ่มขั้นตอนที่ สอง อื่นๆ เพื่อยืนยันว่าเป็นคุณ เลือกที่แอป Authenticator นะคะ กดตั้งค่าค่ะ ระบบถามว่าเราใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร เลือกแล้วกดถัดไปนะคะ จากนั้นมาที่มือถือของเราค่ะ เปิดแอป Authenticator กดเครื่องหมายบวกค่ะ เลือกสแกน คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อยนะคะ กดถัดไปได้เลยค่ะ ป้อนรหัส หก หลักที่คุณเห็นในแอป เสร็จแล้วจากนี้ไปคุณจะใช้ Authenticator เพื่อลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google กดเสร็จค่ะ นอกจากในส่วนแอป Authenticator แล้ว ก็เป็นเรื่องของรหัสสำรองค่ะ เราสามารถใช้รหัสสำรองในกรณีที่เราไม่ได้พกโทรศัพท์มือถือติดตัวไว้ หรือไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันในการลงชื่อเข้าใช้ได้ค่ะ กดรับรหัสสำรองค่ะ ระบบจะสร้างรหัสสำรองให้ สิบ รายการนะคะ ซึ่งเราสามารถกดพิมพ์รหัส หรือดาวน์โหลดรหัสเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการลงชื่อเข้าใช้ในครั้งต่อไปค่ะ ดำเนินการมาถึงจุดนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะงง ๆ ว่าใช้ในขั้นตอนไหนนะ เดี๋ยวเราไปลองลงชื่อเข้าใช้ให้ดูค่ะ กดลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ในการลงชื่อเข้าใช้ให้ใส่รหัสผ่านลงไปค่ะ กดถัดไปค่ะ หลังจากใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเด้งมาหน้าการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนะคะ ซึ่งเราสามารถกดใช่ในอุปกรณ์มือถือของเรา และยังมีวิธีการอื่น ๆ ในการลงชื่อเข้าใช้ด้วยค่ะ กดลองวิธีอื่น เห็นไหมคะที่เราตั้งค่าไว้ นอกจากการแตะใช่บนโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตแล้ว การรับรหัสยืนยันจากแอป Google Authenticator ป้อนรหัสสำรอง แปด หลัก สิ่งนี้คือรหัสสำรองที่เราปริ้นหรือดาวน์โหลดเก็บไว้เมื่อครู่นี้นะคะ ขั้นตอนเหล่านี้ก็จะเพิ่มวิธีการในการลงชื่อเข้าใช้ในการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนค่ะ ไปลองตั้งค่ากันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ